สวัสดีค่ะ ดิฉันเอ็ดดีหนูผันสว่างวงค่ะสิมาแนะนำเรื่องโสมแดงเนาะค่ะโสมแดงฉีดพลูค่ะ ว่าเป็นจังใดนั่น
โอ้
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อว่ามันเป็นจังใดค่ะโสมแดง
โอ้ ฉีดกับต้นพลูบ่
แม่นค่ะนี่เจ็ดชมพู่ยอดมันก็สิแตกออกหลายดก
ครับ ครับ
ใบดกใบหนาเบิ่งค่ะ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเด้อค่ะหุ่น บ่หนาบ่ธรรมดาเด้อค่ะหุ่น นี่นะนี่ปลูกใส่กับต้นบักหมี่เนาะค่ะเนาะ
อืม
นี่ค่ะ ใบหนาใบดก ผู้ใดต้องการว่าผู้ใดมีการปลูกผู้ขายนี่สิสุดยอดเลยค่ะใส่โสมแดงของเฮาเนาะค่ะโสมแดงรู้จักไม่รู้จนนี่ค่ะ เบิ้งนะค่ะเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งทางนี่พันสิว่างามอยู่หม่องเดียวบ่แมนค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เบิ้งค่ะ
โอ
เนี่ย้ดูค่ะ แตกยอดนะคะเด้อ เบิ้งพี่จังสิค่ะ ใบใหญ่ใบหนาค่ะ พันสิว่าตัวเบิ้งเห็นให้เห็นเลยค่ะคุณ นะคะ ผู้ใดต้องการปลูกผู้ขายหรือก็พริกไทยนี่ก็ดีเด้อค่ะพริกไทยมันสิคล้ายๆกันประเภทเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ประเภทเดียวกันกับผู้นี่พริกไทยนี่ค่ะ มึงเนี่ยคุณอ่ะโอ้ยตาอ่อนซ่อนค่ะ ก็แม่แต๋วบ่ได้เคี่ยวหมากดอกค่ะ แต่ว่าก็เก็บไปวัดไปบ้านเนาะค่ะเนาะ คุณน่ะนะดกขุนใบมัน นะค่ะ
โอ้ปลูก
แตกยอดดีค่ะ
พลูนี่ใส่โสมแดงวะต่อ
จ้าใส่โสมแดงค่ะโสมแดงเท่านี้แหละค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ผสมแล้วก็สีดหลายๆอย่างค่ะพืชพันธุ์ธัญญาหารของเฮานี่แหละค่ะ มันสิถูกไปเบิดค่ะแถวนี้แม่นเบิด
โอ้รอบบ้านนี่นะ
จ้ารอบบ้านรอบบ้านเฮานี่แม่นเบิดค่ะ โสมแดง
ครับ
แต่ว่าเฮาสีดนะเฮาก็สีดบ่แม่นว่าเฮาสิผสมสีดแต่ผู้เฮาสีดไปได้เบิดเนาะค่ะเนาะนี่ผู้โอ้ยบุญ
ครับ
บุญค่ะ
มันไม่มีสารเคมีบ่นี่ครับ
บ่มีค่ะ จุลินทรีย์ 100%ค่ะ อาหารเสริมสำหรับพืชค่ะ
อืมฉีดพูด
แม่แต๋วก็การันตีได้เลยว่า สวยงามค่ะ
ครับ
ถ้าผู้ใดต้องการที่ติดต่อได้ค่ะเด้อติดต่อสั่งได้ค่ะ น้ำแม่แต๋วค่ะ 0890431363 ค่ะ สวัสดีค่ะ